สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันในคลิป อี พี ที่หกนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องหวยนะครับ บางคนก็เพิ่งช้ำใจในงวดที่ผ่านมานะครับออกเลขดังซะด้วยสองแปด ใครที่ซื้อเจ็ดสองแปดก็ได้ทั้งสามตัวหลังและสองตัวท้ายนะครับ สมมติถ้าซื้อใบเดียวเนี่ย ได้สองเด้งเลยนะครับ ก็เกือบ หกพัน บาทเนาะ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ มาเล่าให้ทุกคนฟัง โดยน้องก็แอดไลน์มาคุยกับผมเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนี่แหละ น้องเองเคยถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับ ได้เงินสิบสองล้านบาท แต่เหมือนว่าเงินน่ะมันถูกใช้เร็วจนเกินไป ผมเองก็พยายามจดใส่สมุดไว้อย่างนี้แหละครับ ในตอนนั้นผมไม่ได้อัดคลิปน้องไว้นะครับ จดเร็วมาก เพื่อต้องการนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังอย่างนี้แหละ บางสิ่งบางอย่างผมอาจจะ นึกนานไปหน่อยนะครับ ใช้ความจำนี่แหละ ทุกคนอย่าว่าอะไรนะครับ เอาตามที่ผมจดได้โดยสังเขปเลย เดี๋ยวไปฟังเรื่องราวของน้อง ผู้ชายคนนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ น้องอ่ะชื่อน้องดี้อายุ ยี่สิบสี่ ปี เป็นคนจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เรารู้แค่นี้ก็พอละ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่หนึ่งในงวดที่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกห้า โดยเลขที่น้องซื้อคือ ศูนย์เก้าแปดห้าเก้าเจ็ด นะครับ สองใบ พอรู้ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ดีใจมากนะครับ ลาออกจากงานที่กทมเลยนะครับ เพื่อมาอยู่บ้าน เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่น้องได้รับเงินรางวัลแล้วนะครับ ว่าน้องใช้อะไรไปบ้าง ในปีสองห้า หกห้าเลยนะครับ เอาหกห้าเลย ได้ให้พ่อกับแม่ของตัวเองคนละ ห้าแสน บาทก็คือหนึ่งล้านนะครับ เรื่องนี้ก็รับได้นะครับ ดีแล้วที่เราให้ บุพการีของเรานะครับ แล้วน้องก็ให้พี่สาวของตนเองหนึ่งล้านบาทคือพี่สาวเขาดูแลแม่ ดูแลพ่อนะครับ เราจำเป็นต้องให้อยู่แล้ว เพราะว่าพี่สาวของน้องก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรนะครับคืออยู่บ้านเฉยๆแล้วน้องก็ให้น้องสาวตัวเองหนึ่งล้านบาทให้เป็นทุนการศึกษา ก็ดีนะครับ น้องจะได้เก็บไว้ศึกษาเล่าเรียนไม่ต้องลำบากพ่อกับแม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วตัวเองก็ได้ซื้อที่คนในหมู่บ้าน หนึ่งล้านบาทนะครับ เพื่อจะสร้างบ้านของตัวเองเพราะน้องไม่มีบ้าน มุมมองของผมก็ อ่ะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันเนาะ อย่างน้อยเราก็ได้บ้าน แล้วในปีสองห้าหกนะครับน้องก็ได้บ้านหนึ่งหลัง รวมสร้างและซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเป็นเงินหนึ่งล้านหกแสนบาทก็คือใช้วัสดุดีทั้งนั้นเลยนะครับ มีบ้านมีที่เป็นของตัวเองแล้ว นี่ก็คือจุดสูงสุดของชีวิตของใครหลายๆคนนะครับ แล้วเดือนกุมภาพันธ์ น้องก็ได้แต่งงานกับแฟนนะครับ โดยมีค่าสินสอดอยู่ที่ สี่แสนบาททองอีกสองบาท รวมจัดงาน ทั้งหมดแล้ว หกแสนบาทนะครับ ก็ถือว่าแต่งแพงมากนะครับแต่งแพงกว่าผมอีก รายละเอียดผมก็ไม่ได้ถามนะครับ อันนี้คือเป็นชีวิตคู่ของเขา แล้วน้องก็ได้ซื้อรถอีกหนึ่งคันในราคาหนึ่งล้านกว่าบาท สุดยอดเลยนะครับคือของมันต้องมี ต่อเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มีชาวบ้าน มาขายนาให้นะครับโดยเสนอขายในราคาไร่ละ สองแสนบาท คือสิบห้าไร่เป็นเงินสามล้าน ในตอนนั้นน้องก็คิดอยู่ตั้งนานนะครับว่า เอาดีไหม แล้วพ่อกับแม่ พี่สาวก็บอกว่าเอาไปเลย อย่างน้อยเราก็ได้ที่นะครับแล้วน้องก็ซื้อนะครับในราคาสามล้าน แล้วอยู่ไปอยู่มาก็ด้วยความที่ว่างงานไม่มีอะไรทำ ก็อยากซื้อรถไถมารับจ้างไถนา แล้วก็ได้ซื้อรถไถมาในราคาหนึ่งล้านกว่าบาทนะครับโดยเอาหนึ่งร้อยแปดแรงม้าเลย สุดยอดเหมือนกันนะครับ ในตอนนั้นเงินของน้องก็เริ่ม เหลือน้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้แฟนก็อยากเปิดร้านขายของนะครับคือขายของชำตัวเองก็ลงทุนให้นะครับหมดไปประมาณ เกือบห้าแสนณตอนนี้น้องเหลือเงินในบัญชีไม่ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอน จากสิบเอ็ดล้านกว่าบาทน้องก็เครียด แล้วก็ได้ถามผมว่าพี่ออฟผมเข้าข่ายสามล้อถูกหวยหรือเปล่า ผมวางแผนการจัดการเรื่องเงินถูกต้องไหม ผมเองก็พูดกับน้องตรงๆนะครับ บอกว่าบางเรื่องมันก็โอเค บางเรื่องมันก็ยังต้อง ปรับปรุงแก้ไข อย่างเช่นเงินของเราให้พ่อกับแม่คนละห้าแสนบาทก็คือหนึ่งล้านก็โอเคนะครับ แล้วก็พี่สาวกับ น้องสาวคนละหนึ่งล้าน เรื่องนี้ก็ถูกต้องนะครับ เพราะว่าสองคนนี้เขาก็ได้ดูแลบุพการีคือพ่อกับแม่เหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือ ของเฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะครับ ถ้าของไหนมันถูกแล้วพอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะครับ ถ้าเราจัดของแพงเนี่ย มันก็อย่างว่าแหละ มันอาจจะดีนะครับ แต่ว่าเงินของเรามันเหลือน้อยแล้ว เก็บเงินไว้ยามฉุกเฉินดีกว่า แล้วก็ รถไถใหญ่ เราควรจะซื้อเล็กกว่านี้ไหม ให้มันเหมาะกับตัวเรานะครับ แล้วมันก็ประหยัดเงินกว่ากันด้วย แล้วเราเช็ค ตัวเองหรือเปล่า ว่าเรา ทนแดดลมฝนได้หรือไม่ ถ้ารับงานจริงๆอ่ะ เราจะทำได้เต็มที่หรือเปล่า เช็คความพร้อมของเรา เพราะผมเคยเห็นคนที่บ้านของผมนะครับ ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า ไปรับจ้างไถนานี่แหละ กลับมาทีสองทุ่มนะครับ ตอนใหม่ๆเขาเป็นลมเลยนะครับ หน้าดำคล้ำเครียดนะครับ กว่าจะได้เงินเขานี่มันลำบากมาก ผมเองก็ให้น้องเนี่ย มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ งานทุกอย่างถ้าเหงื่อไม่ออกไม่ได้เงินเขาแน่นอน บางชิ้นงานต้องแลก โดยความทรมาน ความอุตสาหะ เป็นอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็ที่นาที่น้องซื้อสิบห้าไร่มันก็เป็นเรื่องที่ดีแหละ ถ้าเราครอบครองมันหมด แต่ในตอนนั้นเงินเราเหลือน้อยแล้วเราควรจะเอาครึ่งหนึ่งก่อนไหม เพื่อเก็บเงินไว้ก่อน เรื่องพวกนี้ไม่ยากหรอกถ้ามีเงินน่ะ ซื้อได้หมดแหละ เห็นไหมน้องก็เปิดร้านขายของให้แฟนด้วย ทุกวันนี้ร้านค้าก็มีเยอะมากนะครับบางร้านก็ขายดีบางร้านก็ขายไม่ดีแล้วน้องดี้เองเนี่ยตอนนี้ก็เหลือเงินในบัญชีไม่เยอะแล้วนะครับเวลาเราจะลงสินค้าก็ต้องมีความรู้ด้วย ว่าสินค้าตัวไหนอะ ออกบ่อยสินค้าตัวไหนก็คือไม่ค่อยออก ไม่งั้น กำไรและทุนของเราก็จะไปจมอยู่กับสินค้าที่ ไม่ค่อยออกนะครับวงเล็บขายไม่ค่อยได้ ยังไงพี่ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องดี้นะครับโอ้โหเราอายุยี่สิบสี่ปีเนี่ย เรามีขนาดนี้แล้วก็ถือว่า ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับ บ้านที่ดินรถแฟนแล้วก็กิจการเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็เครื่องมือทำมาหากินของเราบางส่วน ต่างจากบางคนเลยนะครับแหมอายุ สี่สิบสอง ปีอะให้กลับกันเลย อยู่ในไลน์ของผมนี่แหละ เคยมีบ้านก็ขายเคยมีรถก็ขายนะครับเคยมีลูกมีเมียตอนนี้ก็เลิกบ้านแตกสลายขาด ไลน์มาหาผมบ่อยมาก เลิกได้สามวันเล่นเลิกได้ห้าวันเล่นนะครับ ก็ไม่รู้จะรออะไรอยู่เหมือนกัน มันยังพังพินาศไม่พอหรือเปล่า ผมเองก็พยายามปลอบพยายามให้กำลังใจ ให้เขาผ่านมันไปให้ได้ ก็ว่ากันไปครับ ชีวิตของคนติดพนัน มันก็มีแค่ต้องหมด แล้วใกล้ถึงที่สุดก่อนนะครับ ถึงจะเลิก สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ วันหยุดอย่างนี้พยายามหาอะไรทำนะครับ อย่านำมือของเรา ไปเลื่อนหา แล้วก็กดโอนไปเล่นกับเว็บพนันนะครับ ใช้การกระทำเข้าเลขอย่าทำตามใจตัวเองนะครับ สิ่งไหนดีผมก็บอกว่าดีสิ่งไหนที่ไม่ดีผมก็บอกว่าไม่ดีนะครับ การพนันนะมันเลิกไม่ยากหรอก มันอยู่ที่ตัวเรา แล้วก็อย่าทำตามใจตัวเอง เดินหน้าทำกิจกรรม ถ้าอยากก็วางโทรศัพท์ลง ไปทำอย่างอื่นให้มันหายอยากแล้วค่อยมาดูโทรศัพท์ใหม่ ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคนั้นผมต้องขอจบคลิป อี พี ที่ หก ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ ทุกคนอย่าเพิ่งไปไหนนะครับวันนี้ผมก็มีเรื่องราวของพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ติดพนันสล็อตมากมาเล่าให้ทุกคนฟัง โดยพี่เขา ได้ไลน์มาหาผมนะครับ ว่าเขาพักอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ถ้าผมว่างแล้วให้ไปหาเขาหน่อย ผมเองก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหน ตามที่อยู่ที่พี่เขาส่งมาให้ผม และผมก็ได้คุยกับพี่เขาโดยสังเขป พี่เขาอายุห้าสิบสี่แล้วนะครับณตอนนี้อาศัยอยู่กับลูกสาว เมื่อก่อนพี่คนนี้ เคยมีตึก ให้คนเขาเช่าอยู่นะครับ ตั้งสามตึก รวมก่อสร้างตึกแต่ละหลังตอนนั้นก็น่าจะสามล้านกว่าบาท เฉพาะตึกนี้ก็เกือบสิบล้านแล้ว โดยแฟนของพี่เขาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ผมถามว่าช่องทางในการรู้จักพนันของพี่เนี่ยมาจากใคร พี่ก็บอกว่าไม่ได้รู้มาจากใครหรอก คือตัวเองนี่แหละ เมื่อก่อนตัวเองติดหวยยี่กี ก็คือไอ้สิบห้านาทีออกครั้ง ได้บ้างเสียบ้าง สับเปลี่ยนกันไป แล้วก็ลามมาหวยลาว หวยฮานอย เป็นเจ้ามือเองก็เป็น เคยเป็นเจ้ามือรับหวยอยู่พักหนึ่ง ในช่วงนั้นน่ะ ขาดทุนไปประมาณล้านกว่าบาทนะครับ เพราะว่าหวยมันออกตรงเก่ง แล้วคนก็ถูกเยอะ แล้วก็หยุดมา ทีนี้พี่เขาก็อยากรู้จักพนันออนไลน์ว่ามันเป็นอย่างไร มันได้เหมือนที่เขาพูดหรือเปล่าในตอนนั้นนะ แล้วก็ได้ เติมเงินเข้าไปเล่น คือสมัครอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยพี่เขาก็มีความคิดว่าเอาวันละหกเจ็ดร้อยนี่แหละ หรือต่ำสุดวันละสามร้อย ในตอนแรกก็อาจจะได้นะครับ แล้วพี่เองก็มีความคิดว่าเออมันง่าย มันเร้าใจดี มันดีกว่าเล่นหวยฮานอยหวยยี่กีอะไรประมาณนั้น แล้วก็เล่นมาโดยตลอดเลยนะครับ ทีนี้พอเริ่มเสียนะครับ ก็ยิ่งเติมเงินเข้าไปเล่นเรื่อยๆ ซื้อฟีเจอร์ต่างๆ ซื้อแพงเหมือนกันครับ ครั้งละ ห้าพัน ครั้งละ แปดพัน ครั้งละ หมื่นห้าพัน แต่เวลารับรางวัลทีก็ขาดทุนนะครับ อย่างเช่นซื้อ ห้าพัน กว่า ได้อยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย อย่างเงี้ย ขาดทุนไปเยอะเลยนะครับ แล้วพี่ก็โมโหนะครับ แล้วก็เลือกปั่น เบสละห้าสิบ เบสละร้อย เบสละห้าร้อย เบสละพัน เคยปั่นสูงสุดเบสละ สองพัน เลยนะครับ ปั่นห้าครั้ง รวมแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทนี่แหละ ได้มาอยู่ หนึ่งพันหกร้อย โอ้โห มันกินเต็มที่เลยนะครับ เว็บนี้ไม่ดี พี่เขาไปสมัครเว็บใหม่ สมัครไปเรื่อยๆ จนมีประมาณ ยี่สิบ เว็บนะครับ ในโทรศัพท์ของพี่เขา ผมเองก็พูดกับพี่ว่า พี่มี ยี่สิบ เว็บนี่ พี่เสียเงินทุกเว็บป่ะ พี่ก็บอกว่าหลักๆก็เสียเกือบทุกเว็บแหละ แต่เว็บที่เสียน้อยที่สุดคือ หมื่นห้าพัน แต่เว็บที่เสียมากสุดเนี่ยประมาณหกล้าน โอ้โห ผมถามว่าไม่ธรรมดาเลยนะ พี่อายุห้าสิบกว่าแล้วแต่ใจพี่ยังเป็นนักเลงอยู่นะ พี่เขาก็ยอมรับนะครับว่าเขาใจใหญ่ เงินแสนหนึ่งเล่นชั่วโมงเดียวหมด เงินห้าแสน เล่นสองวันหมดนะครับ ในตอนนั้นเป็นหนี้เป็นสินเขาเยอะมาก คิดอะไรไม่ออกนะครับ เลยได้นำโฉนดของตึกเนี่ยไปจำนองกับธนาคารนะครับ สามตึกเลย แล้วธนาคารก็ได้ให้เงินมาก้อนหนึ่ง พี่ก็ได้เอาไปเคลียร์หนี้เคลียร์สินนะครับ คือนอกระบบนี่แหละ แล้วก็ให้ลูกสาว ก้อนหนึ่ง แล้วตัวเองก็เอามาเก็บไว้ ในตอนนั้นมีความคิดว่าไม่เอาแล้วไม่เล่นแล้ว การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เล่นไปก็มีแต่หมดกับหมด เลิกได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ ในตอนนั้นดีมาก แต่ที่ไหนได้นะครับ ด้วยความเหงาความเครียด แล้วก็ไม่มีคนคอยแนะนำ แฟนก็เสีย ทำใจไม่ได้ คิดว่าพนันออนไลน์แหละ จะเป็นหนทางแก้เครียดอะไรประมาณนั้น ตอนนั้นมีการตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองด้วยนะครับ เล่นน้อยๆ เอาวันละสี่ห้าร้อยก็พอ ถ้าเล่นได้ทุกวันน่ะ เดี๋ยวเราก็มีเงินจ่ายหนี้ให้กับธนาคาร แต่ที่ไหนได้นะครับ เล่นไปเล่นมา มันเสียมันก็ใจร้อนหัวร้อน เติมเข้าไปครั้งละห้าหมื่นครั้งละหนึ่งแสน สูงสุดเติมไปยันห้าแสนบาทนะครับ แล้วก็เคยเสียสูงสุดต่อวันน่ะ แปดแสนสาม หนักมากนะครับ เข้าแทบทุกเกมเลยสล็อต เกมนี้ไม่ได้ไปเกมนั้น ไปเกมนี้ แล้วก็มาหนักไอ้เกมที่ตัวเองชอบ เว็บนี้ไม่แจกสมัครเว็บใหม่ โดนโกงก็มีนะครับ เคยได้ยันสี่หมื่นแต่มันก็บล็อก พี่คนนี้หนีไปเลยนะครับ ถอนไม่ได้อะไรประมาณนั้น อย่างว่า พี่เองเขาก็เสียใจนะครับ แต่ทำยังไงได้ ไปแจ้งความก็ไม่ได้ คุณลองไปแจ้งความดิ ถ้าแจ้งความเนี่ยก็โดนข้อหาเล่นการพนันเลย โดนจับไปในตัวด้วยนะครับ แล้วณตอนนี้นะครับ ตึกของเจ๊ก็เจอธนาคารยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ๊เองก็สงสาร ลูกหอเหมือนกันนะครับ บางคนอยู่มานานมาก แต่วันนี้ต้องเห็นลูกหอเนี่ยย้ายออกนะครับ เจ๊ก็น้ำตาไหลนะครับ สงสาร แล้วก็คิดเสมอว่ามันก็เกิดจากการกระทำของเราเพียงคนเดียวนะครับ ที่ไปเล่นพนัน แล้วก็ต้องทำให้ทุกคนเดือดร้อน ผมเองก็ถามเจ๊ว่า เจ๊ เจ๊เข้าไปเล่นพนันในแต่ละครั้งเนี่ย เจ๊ต้องการอะไร ซึ่งเจ๊เขาก็พูดกับผมว่า บางครั้งก็อยากได้เงิน แต่พอเข้าไปแล้ว มันไม่เป็นอย่างที่คิด ก็เพราะไอ้ตัว scatter ตัวเดียวนี่แหละ ทำให้เจ๊หมด หกเจ็ด ล้าน บางทีมันก็วิ่งเลยช่อง บางทีมันก็เกือบจะถึงช่อง ด้วยความใจร้อนและใจใหญ่ ซื้อเอาแม่งเลยนะครับ แล้วก็ซื้อบ่อยมาก หมื่นสองหมื่น เล่นไปเล่นมาสุดท้ายก็หมด คิดอยากจะเลิกหลายครั้งแล้ว แต่ก็เลิกไม่ได้ เนี่ย ณ ตอนเนี้ย สองวันที่แล้วเจ๊ยังเติมไปเล่นเลยนะครับ เติมไปเล่น ห้าพัน แล้วก็หมด นี่ขนาดเจ๊หมดทุกอย่างแล้วนะ แล้วอายุ ห้าสิบ กว่าด้วย เจ๊บอกว่าถ้าลูกสาวรู้เนี่ย สงสัยจะโดนหนักเลยนะครับ เขาก็ว่าเจ๊ ไปเยอะพอสมควรนะครับ ไอตอนที่ธนาคารมายึดตึกเนี่ย เขาก็พูดว่าพ่ออุตส่าห์สร้างมาให้ แต่แม่เอาไปผลาญจนหมด ตัวเองก็เสียใจนะครับ ร้องไห้ไม่มีน้ำตาก็ร้องมาแล้ว ผมเองก็ได้พูดกับเจ๊ว่าเจ๊ ชีวิตของคนเราเนี่ย มันก็มีพรุ่งนี้เสมอ ถ้าเจ๊ยังไม่เลิกเล่นอีกอ่ะ คนรอบข้างเขาอาจจะไม่สนใจเจ๊แล้วแหละ เขาก็ต้องปล่อยไปเลยตามเลย เขาไม่สนใจแล้ว วันนี้เจ๊ก็เห็นความสูญเสียแล้วนะครับ หมดทั้งเงินเก็บ หมดทั้งธุรกิจ ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ อย่าเล่นเลย ผมเองทำ YouTube มาเนี่ย ไม่เคยเห็นใครรวยเพราะพนันเลย แล้วผมก็พูดว่ามีคนหมดมากกว่าเจ๊อีก ในไลน์ของผมเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้เล่า โดยรวมก็หมดกันทุกคนแหละ โปรไฟล์หน้าที่การงานดีมาก เหมือนจะคิดได้นะครับ เหมือนจะคิดเป็น แต่ถ้าเล่นการพนันเนี่ย หมดทุกคน พังพินาศกันทุกคน เจ๊ยังดีนะครับ ยังมีลูกสาว ที่คอยให้กำลังใจ แล้วให้อยู่ด้วย บางคนเนี่ย ครอบครัวไม่เอา กลับบ้านไม่ได้ เมียทิ้ง แล้วก็ต้องกลายเป็นคนเร่ร่อนนะครับ เพราะการพนันออนไลน์แท้ๆเลย แล้วผมก็ถามเจว่า อยากฝากบอกอะไร ถึงทุกคนนะครับ ที่ยังเลิกพนันไม่ได้ เจ๊ก็พูดคำเดียวว่าเล่นยังไงก็หมด คุณไม่มีวันสู้มันได้หรอกมันเป็น เอ ไอ เจ๊ลองมาทุกอย่างแล้วเข้ากลุ่มนำแทงต่างๆให้เขารับปั่นเขาก็โกงเงินไป พันห้า แล้วก็มีอยู่หลายเจ้ามากที่รับปั่น เข้าไปอยู่ในกลุ่มของเขา หลักๆก็จะเหมือนกัน มันไม่ได้จริงหรอก เจ๊ทำมาหมดทุกอย่างแล้ว สุดท้ายมีแต่เสียกับเสียแล้วก็หมด จนถึงทุกวันนี้ ผมเองก็ให้กำลังใจเจ๊ แล้วก็บอกวิธีเลิกพนันวันต่อวัน ให้เลิกตั้งแต่วินาทีนี้เลยนะครับ เพราะตอนนี้เจ๊ก็ไม่ได้มีเงินทองอะไรมากมายแล้ว เงินเดือนบางส่วนที่ให้ลูกมาเห็นไหมยังเอาไปเติมเล่นเลยมันก็ถือว่าไม่ดีนะครับณตอนนี้แกก็ ไม่ได้มีหนี้อะไรแล้วครับ ธนาคารเขาก็ไม่ยึดตึกแล้ว มันก็เหลือแต่ตัวจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเจ๊ไม่อยาก มีหนี้ก็ต้องหยุดตั้งแต่วินาทีนี้นะครับ อดีตที่เคยรุ่งเรืองก็ต้องลืมมันไป ต้องคิดถึงปัจจุบันนะครับ อนาคตจะเป็นอย่างไรไม่รู้ไม่ต้องไปคิดถึงมันนะครับ คิดเสียว่า ตราบใดถ้าเรายังไม่เลิกเล่นพนันเนี่ยยังไงเราก็ต้องหมดอย่างแน่นอน ใกล้ตัวผมเลยนะครับ อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครด้วย ตึกของเจ๊ผมก็เห็น ผมเองก็เคยมีโอกาสได้ไปส่งคนในตึกนี้นะครับ แหม่ไม่น่าเชื่อเลย แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับมันต้องเชื่อ เพราะเขาคือเจ้าของ แต่วันนี้ไม่ใช่เจ้าของแล้ว ธนาคารเป็นเจ้าของแทน แต่เพราะไอ้พนันออนไลน์แหละ ที่มันทำให้เจ๊ต้องไม่เหลืออะไรนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ พยายามฟังเรื่องราวของแต่ละคนที่หมด แล้วก็พยายามคิดตาม วิเคราะห์ให้เป็นนะครับ แล้วก็ต้องเลิกให้ขาด อย่าทำตามใจตัวเอง ถ้าคุณคิดไม่ได้ ถ้าคุณไม่เลิกตั้งแต่วันนี้ คุณก็เป็นเหมือนพวกเขาแน่นอน เป็นเหมือนทุกคนที่ผมเล่าอย่างแน่นอน ผมไม่เคยเห็นใครรวยเพราะพนันนะครับ ไม่เคยเห็นความมั่นคงระยะยาวในการเล่นเลย มีแต่เป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืน หรือเป็นเศรษฐีได้ไม่นานนะครับ พอเล่นไปนานๆก็เป็นยาจกนั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่เหลืออะไร โอเคนะครับ หวังว่าเรื่องราวของเจ๊คงจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับผม โอเคนั้นผมต้องลาทุกคนไปแล้วนะครับผม สวัสดีครับ